บทที่ 647 การแข่งขันชิงแชมป์ระดับโลกวันเสาร์ที่ 10 กันยายนผู้จัดการฝึกหัดเปิดการประชุมตามรอบปกติ แต่ก็ไม่มีข่าวอะไรที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษตั้งแต่เหออันโพสต์ยาวเหยียดลงเว่ยป๋อเกี่ยวกับความหมายเบื้องลึกของเกมดิ้นรนยอดขายและชื่อเสียงของเกมก็พุ่งกระฉูดพอเกมดิ้นรนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผลงานระดับขึ้นหิ้ง Upload Master หลายคนบนเว็บไอลี่เต่าก็เริ่มออกมาอัดคลิปการเล่นเกมนี้ถึง Upload Master ส่วนใหญ่จะลงคลิปกันได้แค่ตอน2ตอนเพราะข้อจำกัดเรื่องเวลาแต่อิทธิพลของ Upload Master ชื่อดังบางคนในการเรียกแฟนๆมาดูนั้นน่าสะพรึงกลัวมากเหล่าแฟนคลับกดเข้ามาดูแทบจะทันทีจนยอดวิวพุ่งไปหลายล้านถึงหลายคนจะตั้งใจเข้ามาดูการเล่นเฉยๆแต่ก็มีคนซื้อเกมหลังดูคลิปเยอะทีเดียวคนที่ซื้อเกมมีความคิดต่างกันบางคนคิดว่าถึงจะเคยดูคนอื่นเล่นแล้วแต่เกมก็มีตัวเลือกมากมายต้องเล่นเองถึงจะได้ประสบการณ์การเล่นที่ดีที่สุดบางคนคิดว่าไม่สำคัญว่าจะเล่นหรือเปล่าแต่พวกเขาต้องเป็นเจ้าของเกมสุดคลาสสิกแบบนี้ให้ได้เพราะจะได้มีความสุขกับคลังเกมของตัวเอง บางคนคิดว่าทุกคนเลือกตัวเลือกตามโลกที่พวกเขาอยากจะอยู่ถ้าชอบเกมหนังหรือหนังสืออะไรก็ควรจ่ายเงินเพื่อสนับสนุนยิ่งมีคนสนับสนุนเยอะผลงานแบบนี้ก็จะถูกสร้างออกมาอีกถ้าคิดว่าผลงานโอเคแต่ไม่ยอมสนับสนุนผลงานแบบนี้ก็จะมีออกมาน้อยลงเรื่อยๆซึ่งพวกเขาก็บ่นอะไรไม่ได้ในทางเดียวกันถ้าคิดว่าผลงานดีและให้การสนับสนุนในอนาคตก็จะมีผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆความดีความชอบย่อมตกอยู่กับผู้ให้การสนับสนุนทุกคนถึงจะแค่ชมแบรนด์หรือสินค้าก็ถือเป็นแรงกระเพื่อมเล็กๆแล้วนอกจากนั้นแพลตฟอร์ม Official เองก็โปรโมทให้เกมดิ้นรนยกใหญ่หูเสียนอปีนอกับคนอื่นๆกำลังเร่งทำเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษส่งเกมไปต่างประเทศเพราะยังไงเกมก็มีฉากหลังเป็นต่างประเทศอยู่แล้วแล้วใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารด้วยตัวละครทุกตัวมีหน้าตาสไตล์ตะวันตกเกมจึงน่าจะเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในหมู่ผู้เล่นต่างชาติแน่นอนว่าก่อนที่เกมจะถูกปล่อยไม่มีใครรู้ว่าผู้เล่นต่างชาติจะชอบหรือเปล่าไม่มีใครรู้ว่าผู้เล่นต่างชาติจะเข้าใจความหมายเบื้องลึกของเกมหากปราศจากการตีความที่ถูกต้องไหมแต่ลองดูก็ไม่เสียหายพยายามขายให้ได้มากที่สุดก็พอถ้าวันพรุ่งนี้ที่สดใสประสบความสำเร็จในต่างประเทศได้ก็มีโอกาสที่เกมดิ้นรนจะประสบความสำเร็จได้บ้างเหมือนกัน เผยฉียนทำอะไรกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยเขาทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว ชาวเกมเมอร์เองก็อยากซื้อเสียเหลือเกินแพลตฟอร์มทางการก็ขึ้นแนะนำให้สุดๆเผยฉียนจะทำยังไงได้ถ้ายอดขายเกมในจีนต่ำเตี้ยหรี่ยอดินและชื่อเสียงป่นปี้เผยฉียนอาจเกลี้ยกล่อมให้หูเสียนอปีนอไม่ต้องทำเวอร์ชั่นต่างประเทศและยอมรับว่าเกมไปไม่รอดได้แต่เกมดันไปได้สวยในตลาดจีนเผยฉียนจะไม่เห็นด้วยกับหูเสียนอปีนอเรื่องการทำเกมเวอร์ชั่นต่างประเทศเพื่อลองตลาดได้ยังไงหายนะชัดๆเผยฉียนรู้สึกเหมือนตกอยู่ในสภาวะกับดักตากีตุสอแบบกลับตาลปัตรกับดักตากีตุสอคือสิ่งที่ตากีตุสอบอกเล่าไว้ตอนวิจารณ์จักรพรรดิโรมันคนหนึ่งเมื่อจักรพรรดิกลายเป็นคนที่ทุกคนเกลียดไม่ว่าจะทำดีหรือแย่ก็จะเป็นที่เกลียดชังเหมือนเดิมเผยฉียนเจอสถานการณ์แบบกลับตาลปัตรพอเถิงตากลายเป็นบริษัทที่ทุกคนรักใครจะทำดีหรือแย่ทุกคนก็ยังรักอยู่วันยังค่ำแน่นอนว่าเถิงตาทำอะไรแย่จริงๆออกมาไม่ได้เพราะโดนระบบมัดมือไว้ไม่สามารถตระหนี่งกทรัพยากรหรือทำงานชุ่ยๆออกมาได้สินค้าที่ออกมาต้องคุณภาพถึงเกณฑ์และมีราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ซึ่งจะพิจารณาจากคุณภาพ ดังนั้นเผยฉียนจึงทำได้แค่คิดหาวิธีการต่างๆมากีดกันไม่ให้คนซื้อสินค้าของเฉิงตาแต่พอเจอกับสภาวะกับดักตากีตุสอแบบกลับตาลปัตรทุกคนก็มโนตีความกันไปไกลกว่าความจริงที่เป็นเผยฉียนแสนเหนื่อยใจหลังจบประชุมเผยฉียนรีบไปห้างหยวนต้าเทียนตีที่อยู่ใจกลางเมืองวันนี้เป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการวันแรกของการแข่งขันชิงแชมป์โลก GOG ครั้งที่1ก่อนหน้านี้เผยฉียนยุ่งอยู่กับเกมดิ้นรนจนไม่มีเวลามาตรวจดูการเตรียมงานแม้หลังจัดแจงเสร็จแล้วก็ตามแต่เขาจะเข้าไปจัดการไหมก็ไม่สำคัญเพราะยังไงจุดประสงค์หลักของการจัดแข่งก็คือการผลาญเงินอยู่ดีเผยฉียนสนใจแค่ว่าจะผลาญเงินได้เต็มที่หรือเปล่าก่อนถึงสถานที่จัดแข่งเผยฉียนเช็คตารางการแข่งขันที่หวังเสี่ยวปีนอส่งมาให้ทางมือถือการแข่งขันรอบนี้มีทีมลงแข่งขันทั้งหมด16ทีมจีนส่ง8ทีมที่เหลือเป็นทีมจากต่างประเทศสัดส่วนไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่ทีมผู้จัดต้องเร่งเตรียมงานจึงไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาเลือกทีมต่างประเทศที่เก่าแก่ที่สุดมาร่วมลงแข่งทุกทีมมีเงินทุนล่ำซำและจัดการบริหารดีนักกีฬาแต่ละคนก็ฝีมือดีมากทีมที่ยังอ่อนอยู่ไม่ได้รับเชิญเพราะกลัวว่างานแข่งจะออกมาน่าเบื่อทีมต่างประเทศหลักๆที่ได้รับเชิญก็เพราะจะได้เรียกความสนใจจากทั่วโลกได้ในระดับหนึ่งเพราะยังไงผู้เล่นส่วนใหญ่ย่อมสนับสนุนประเทศหรือเมืองของตัวเองมากกว่าที่อื่นทีมจีนเชิญมาครึ่งหนึ่งเพื่อให้งานแข่งขันควรค่าแก่การติดตามรับชมพูดง่ายๆคือทีมจีนรับหน้าที่สร้างผลงานน่าตื่นตาตื่นใจส่วนทีมต่างประเทศรับหน้าที่เรียกคนดูเทียบการงานแข่งขันรอบก่อนแล้วทีมแข่งเพิ่มจำนวนขึ้นจากเดิม2เท่างานแข่งขันจึงกินระยะเวลานานขึ้น10 13 กันยายนเป็นการแข่งขันรอบแรก15 18 กันยายนเป็นการแข่งขันรอบ2 20 21 กันยายนเป็นการแข่งขันรอบ8ทีมสุดท้าย23 25 กันยายนเป็นการแข่งขันรอบ4ทีมสุดท้ายรอบรองสุดท้ายและรอบชิงชนะเลิศในรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปจะใช้รูปแบบการแข่งแบบ Best of 5งานแข่งขันทั้งหมดจะจบภายในช่วง2สัปดาห์กว่าๆและ3วันหยุดสุดสัปดาห์ระหว่างการแข่งขันแต่ละรอบจะมีเวลาให้พักผ่อนแต่ก็แค่วันเดียวส่วนทำไมถึงเร่งจัดงานขนาดนี้แน่นอนว่าเป็นเพราะเผยฉียนอยากผลาญเงินกับงานแข่งให้หมดก่อนวันที่30กันยายนถ้าปล่อยไปถึงเดือนหน้าจะจัดการกับเงินก้อนนี้ยังไงรอบบัญชีนี้จะขาดทุนได้หรือเปล่าแต่เกมเมอร์ส่วนใหญ่ก็พอใจกับตารางการแข่งขันนี้งานแข่งขันกินเวลาทั้งหมด16วันโดยหยุดพักวันที่14 19และ22พวกเขาต่างตั้งตาคอยชมการแข่งขันของเหล่านักแข่งฝีมือระดับสูง แน่นอนว่าพอสเกลงานแข่งใหญ่ขึ้นและต้องเปลี่ยนสถานที่จัดแข่งช่วงเวลาพักผ่อนระหว่างรอบรองสุดท้ายและรอบชิงชนะเลิศต้องยืดออกไปเป็น1สัปดาห์เพราะจะช่วยให้งานแข่งขันเป็นกระแสพูดคุยร้อนแรงการจัดงานแข่งขันให้ตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์ให้ได้มากที่สุดก็เป็นการการันตีว่าจะมีผู้ชมเยอะแต่การต้องรอ1สัปดาห์เต็มเพื่อดูการแข่งขันรอบต่อไปก็เป็นเรื่องทรมานสำหรับผู้ชมสรุปแล้วเผยฉียนกับคนดูต่างก็ค่อนข้างพอใจกับตารางแข่งขันนี้10นาทีต่อมาเผยฉียนก็มาถึงสถานที่จัดแข่ง หยวนต้าเทียนตีเป็นห้างขนาดใหญ่ในจิงโจวเหมือนหวนยู่เทียนเจียแต่ต่างกับหวนยู่เทียนเจียตรงที่มีห้องประชุมอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ที่สามารถใช้จัดงานแข่งขันสเกลใหญ่ได้ครั้งนี้ GOG เช่าห้องประชุมอเนกประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดของหยวนต้าเทียนตีซึ่งก็คือชั้นบนสุดของห้างทางชั้นค่าเช่าอยู่ที่ 30,000 หยวนต่อวันถึงจะถือว่าถูกเมื่อเทียบกับห้างในเมืองระดับหนึ่งแต่ราคาก็สูงพอที่จะทำให้บริษัทส่วนใหญ่ในจีงอโจรู้สึกหวาดหวั่นห้องประชุมอเนกประสงค์ที่ชั้นบนสุดของห้างแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 4,000 1,500 ตารางเมตร เพดานสูง 12 เมตร จุคนได้สูงสุด 1,800 คนหยวนต้าเทียนตีนั้นตั้งอยู่ในทำเลที่ดีที่สุดของจิงโจว สะดวกต่อการเดินทางมากเพราะเชื่อมติดกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ในภาพรวมถือเป็นสถานที่ที่มีทำเลเหมาะที่สุดการตกแต่งสถานที่หลักๆจะเป็นเวทีซึ่งเริ่มงานประมาณเดือนก่อนตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเผยฉียนลงรถหน้าห้างหยวนต้าเทียนตีแล้วเงยหน้ามองโปสเตอร์โปรโมทขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าตึกในโปสเตอร์เป็นภาพฮีโร่ดังๆจากเกม GOG พร้อมคำว่างานแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรกของ GOG แน่นอนว่าฮีโร่ที่เป็นที่รักใคร่อย่างโมเดสกับรวนก็อยู่บนโปสเตอร์เหมือนกัน เผยฉียนมองภาพโมเดลบนโปสเตอร์อย่างหมดหวังในใจรู้สึกว่าเรื่องบ้าบ้านนี่ชักจะเลยเถิดไปไกลขึ้นเรื่อยๆจนเกินทนจากหน้าห้างมีองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานแข่งขันอยู่รอบๆช่วยนำทางเผยฉียนอย่างธงของทีมต่างๆและโปสเตอร์ของเหล่าฮีโร่แต่ละตัวผู้เข้าร่วมงานแค่เดินตามของตกแต่งเหล่านี้ก็จะไปถึงสถานที่จัดการแข่งเพื่อเช็คตั๋วเข้างานได้ตั๋วชมงานแข่งขันรอบนี้ก็ถูกมากๆเหมือนเดิมขนาดตั๋วรอบชิงชนะเลิศยังราคาไม่ถึง100หยวนเพราะยังไงเผยฉียนก็จัดงานเพื่อผลาญเงินอยู่แล้วยิ่งตั๋วถูกก็ยิ่งดีแน่นอนว่าเขาวางมาตรการป้องกันพวกพ่อค้าแม่ค้าหน้าเลือดเหมาตั๋วไปเก็งกำไรไว้ด้วยเพราะการขายตั๋วราคาถูกนั้นเป็นการเชิญชวนเหล่าพ่อค้าแม่ค้าหน้าเลือดมาหาช่องทางทำกินซึ่งเผยฉียนใช้ข้อมูลจาก TPDB และ Account เถิงตาเป็นตัวกรองพ่อค้าแม่ค้าหน้าเลือดออกไปให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันตั๋วทั้งหมดจะมีชื่อผู้ซื้อกำกับไม่สามารถส่งต่อได้ถ้าไม่สามารถมางานก็ขอ refund ได้คนอื่นๆสามารถหาตั๋วหลุดได้จากทาง Official เพราะไม่อนุญาตให้ซื้อขายกันเองส่วนตัวเผยฉียนเดินตามฝูงชนเข้าไปในสถานที่จัดการแข่งขันแล้วเดินไปนั่งที่แถวหลังสุดเตรียมสังเกตการว่างานแข่งขันชิงแชมป์โลกของ GOG จะออกมาเป็นยังไงแต่รอบนี้เผยชียนรู้สึกผ่อนคลายกว่าครั้งก่อน เพราะเขาไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วจะเป็นกระแสร้อนแรงหรือไม่ก็ไม่สำคัญยังไงก็ไม่กระทบกับการสรุปบัญชีโครงสร้างเวทีทำให้เผยฉียนนึกถึงร้านอินเทอร์เน็ตเพื่ออีสปอร์ตของร้านอินเทอร์เน็ตโมยู 3.0 เห็นได้ชัดว่าเสี่ยวเผิงดูแลเรื่องการจัดแข่งขันประจำพร้อมกับดูแลร้านอินเทอร์เน็ตเพื่ออีสปอร์ตไปด้วยทำให้สั่งสมประสบการณ์อันล้ำค่าได้มากมายสามารถเอามาใช้กับการจัดงานแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ได้บนเวทีมีจอขนาดใหญ่ไว้ฉายภาพการแข่งขันด้านข้างจอใหญ่มีจอยาว2จอไว้ฉายภาพฮีโร่และไอเทมของแต่ละทีมด้านหน้าผู้เล่นมีจอขนาดเล็กไว้อัดภาพสีหน้าของแต่ละคนตอนนี้การแข่งขันยังไม่เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเผยฉียนจึงหยิบมือถือขึ้นมาเช็คสถานการณ์บนแพลตฟอร์มต่างๆแพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมจีนเปิดห้องไลฟ์สตรีมพิเศษให้การแข่งขันชิงแชมป์โลกของ GOG แพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมไวๆกับ ZZ มียอดผู้เข้าชมสูงเพราะความนิยมของการแข่งขันในหมู่ผู้ชมหลักๆเป็นเพราะ GOG เคยจัดการแข่งขันในประเทศมาก่อนและ ZZ เองก็เคยจัดงานแข่งขันโชว์ฝีมือเหมือนกัน GOG ได้รับความนิยมสูงในแวดวงไลฟ์สตรีมพอจัดงานแข่งขันชิงแชมป์โลกแค่โปรโมทนิดหน่อยผู้ชมก็พากันแห่เข้ามาดู เพราะงานนี้เหมือนงานฉลองขนาดใหญ่ นอกจากนั้นฉางหยางเกมยังติดต่อแพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมต่างประเทศให้ช่วยไลฟ์สตรีมงานแข่งชิงแชมป์โลกด้วยถึงในต่างประเทศเกมจะไม่ได้รับความนิยมเท่าในจีน แต่ก็ถือว่ากระแสดีทีเดียวส่วนหนึ่งเป็นเพราะ GOG โหมโปรโมทอย่างหนักในต่างประเทศ ตั้งแต่เอามนุษย์หลายหน้าเข้าเกมผู้เล่นต่างชาติก็เริ่มหันมาสนใจเกม ซึ่งเกมเมอร์ทั้งสาย PC และมือถือต่างก็รู้จัก GOG อยู่แล้ว อีกส่วนเป็นเพราะ 8 สโมสรมืออาชีพของต่างประเทศเข้าร่วมงานแข่งขันนี้ด้วย จึงเป็นเรื่องปกติที่จะกลายเป็นหัวข้อพูดคุยในแวดวงอีสปอร์ตต่างประเทศ แถมฉางหยางเกมยังทำคลิปโปรโมทให้งานแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรกของเกม GOG ด้วยในคลิปโปรโมทหลินหวานปรากฏตัวในฐานะผู้อำนวยการฉางหยางเกมและผู้ดูแลการให้บริการ GOG เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเธอตกผู้เล่นให้เกมได้เพียบจากภาษาอังกฤษคล่องปร๋อและสีหน้าท่าทางมั่นใจ งานแข่งขันชิงแชมป์โลก GOG คืองานแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดของ GOG และกำลังจะได้ขึ้นเป็นงานแข่งขัน e-สปอร์ตที่ใหญ่ที่สุด เรารวบรวมนักกีฬา e-สปอร์ตจากทั่วโลกจำนวนทั้งหมด 16 ทีมมารวมตัวกันที่จิงโจว นักกีฬาเหล่านี้จะห้ำหั่นกันชิงรางวัลมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ e-สปอร์ต เป้าหมายเสมอมาของเถิงตาคือการทุ่มสุดตัวเพื่อความเป็นเลิศ เราลงทุนก้อนโตไปกับงานแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงความแน่วแน่ของเราในการส่งเสริม e-สปอร์ตและสร้างระบบนิเวศ e-สปอร์ตขึ้นมา ดิฉันขอให้สัญญากับผู้เล่น GOG ทั่วโลกตรงนี้ว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนา GOG ให้เป็นเกมแข่งขันออนไลน์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอนาคต เชิญพิสูจน์ไปกับเราค่ะ สีหน้าของหลินหวานในจอดูเป็นธรรมชาติและเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ แต่ชาวเน็ตทุกคนเข้าใจความหมายแฝงในข้อความของเธอ ชัดเจนเลยว่าเธอกำลังประกาศสงครามกับ IOI